หลวงปู่ขาวอนาลโยได้ยกนิทานเปรียบเทียบแสดงเหตุผลว่าทำไมท่านจึงเลือกการปฏิบัติภาวนาแทนที่จะเลือกเอาการเรียนทางตำราหรือภาคปริยัติดังนี้ ในครั้งพุทธกาลมีกุลบุตรสองพี่น้องได้ศรัทธาออกบวชในพระพุทธศาสนา พระภิกษุสองพี่น้องได้ปรึกษากันว่า เมื่อเราบวชแล้วจะมานั่งนอนกินของฆราวาสของเขาเฉยๆดูจะไม่สมควร อันกิจในพระพุทธศาสนามีสองอย่างคือ คันถธุระ การศึกษาท่องบนในคัมภีร์ต่างๆ อันเป็นเนื้อหาธรรมอย่างหนึ่ง กับวิปัสสนาธุระ การปฏิบัติภาวนาเพื่อค้นหาความจริงอีกอย่างหนึ่ง ขอให้เราทั้งสองเลือกเอาคนละอย่าง ต้องตั้งใจศึกษาอย่างจริงจัง ต่างคนต่างเรียนให้จบในแนวทางที่ตนเลือก แล้วจึงค่อยมาพบกัน ฝ่ายภิกษุผู้น้องเป็นผู้เลือกก่อน บอกว่า ผมจะถือเอาคันธธุระ คือการศึกษาเล่าเรียนจากคัมภีร์และตำรับตำราต่างๆ ภิกษุผู้พี่จึงต้องเลือกอีกอย่างหนึ่ง ได้พูดว่าเออดี เธอยังหนุ่มแน่น อยู่เรียนไปจะได้มีความรู้ ขอให้เรียนให้จบในตำราทุกเล่มที่มี จะได้มีลาภยศและชื่อเสียง เป็นที่นิยมยกย่องของคนทั่วไป ส่วนพี่นั้นแก่แล้ว ถ้ามัวเรียนตามตำรับตำรา กลัวจะตายเสียก่อนที่จะพ้นทุกข์ พระพี่ชายจึงตกลงใจเรียนฝ่ายวิปัสสนาธุระ คือการมุ่งปฏิบัติ เมื่อตกลงเช่นนั้นแล้ว ต่างก็แยกย้ายกันไปเสาะแสวงหาอาจารย์ตามแนวที่ตนเลือก ฝ่ายพี่ชายมุ่งหน้าเข้าป่าเขาลำเนาไพร แสวงหาที่สงบสงัด ปราศจากผู้คนพลุกพล่าน ตั้งใจบำเพ็ญภาวนาจนบรรลุถึงจุดสุดยอดของวิปัสสนากรรมฐาน ใช้เวลายาวนานพอสมควร จนจิตใจมั่นคงแข็งแกร่ง ตัดสิ้นขาดจากอาสวะกิเลส สู่วิมุตติหลุดพ้น ภายในดวงจิตดวงใจสงบราบเรียบ และผ่องใสทั้งกายและใจ ถือว่าจบกิจทางพระศาสนา ฝ่ายพระน้องชายก็มุ่งเข้าเมืองใหญ่ เข้าศึกษาในสำนักที่มีชื่อเสียง ได้อาจารย์ที่เป็นปราชญ์ชั้นยอด ศึกษาธรรมะจนแตกฉานทุกเรื่องทุกตอน ศึกษาจนจบตำราและคัมภีร์ทุกประเภท ถือว่าเรียนจบขั้นสูงสุด มีความเป็นปราชญ์อย่างสมภูมิ กล่าวได้ว่าไม่มีอะไรจะไม่รู้อีกแล้ว เมื่อสองพี่น้องต่างมั่นใจว่าตนบรรลุในสิ่งที่มุ่งหวังแล้ว จึงได้กลับมาพบกัน เมื่อเรียนรู้คนละอย่าง จึงเกิดการประลองกันว่าใครจะดีจะเก่งกว่ากัน ฝ่ายพระผู้น้องได้กล่าวขึ้นว่า ที่พวกเราไปร่ำเรียนศิลปะวิทยากันมาจนสำเร็จแล้วนั้น ผมอยากทราบว่าของใครจะดีกว่ากัน พระผู้พี่พูดว่า วิชาของพี่นี่จบไตรโลกธาตุสูงสุด จนหมดที่จะศึกษาเล่าเรียนแล้ว จิตของเราถึงวิมุตติ หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสทั้งปวง พระผู้น้องก็พูดขึ้นว่า ผมก็เรียนเก่งเหมือนกัน เรียนจนจบตำราทุกเล่ม และเรียนจนหมดความรู้ของอาจารย์ ถือว่ารู้แจ้งจบในพระธรรมในพระพุทธศาสนาแล้ว พระสองพี่น้องจึงเกิดการข้องใจว่า วิชาของใครดีกว่ากัน จึงได้ตกลงกันว่า เราทั้งสองก็ลูกศิษย์พระพุทธเจ้าเช่นเดียวกัน เราควรจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ให้พระองค์เป็นผู้ตัดสินเถิด พระองค์จะวินิจฉัยอย่างไรก็ตาม เราทั้งสองต้องยอมรับ พระสองพี่น้องจึงออกเดินทางเพื่อไปเฝ้าพระพุทธองค์ ซึ่งประทับอยู่ณพระเชตุวันมหาวิหาร เพื่อกราบทูลให้ทรงวินิจฉัยต่อไป ในระหว่างเดินทางของพระภิกษุสองพี่น้อง ฝนตกอย่างหนัก การเดินทางจึงยากลำบาก เพราะอุปสรรคจากน้ำท่วม พระภิกษุผู้พี่เดินนำหน้า พระภิกษุผู้น้องเดินตามหลัง เมื่อถึงเวลาน้ำลึกจนท่วมหัว ก็ปรากฏว่าท่วมเพียงครึ่งแข้งของพระผู้พี่ ถ้าน้ำตื้นก็เดินอย่างแสนสบาย ซึ่งไม่เหมือนกับพระน้องชาย กล่าวคือ ถ้าน้ำท่วมเพียงแข้งของพระพี่ชาย แต่กลับท่วมถึงอกของพระน้องชาย ถ้าน้ำตื้น พระพี่ชายก็เดินสบายมาก แต่พระน้องชายกลับเดินตกหลุมตกบ่อไปตลอดทาง พระน้องชายเดินทางด้วยความลำบากทุลักทุเล ผ้าสบงจีวรเปียกปอน ต้องยกกลดยกบาตรไว้เหนือศีรษะ เมื่อไปถึงพระเชตุวันมหาวิหาร พระภิกษุทั้งสองพี่น้อง ได้พักผ่อนพอสมควรแล้ว ก็ได้เข้าเฝ้าเพื่อฟังพระพุทธวินิจฉัย พระพุทธองค์ตรัสว่า ก่อนจะตอบข้อสงสัย ตถาคตจะขอถามอาการที่พวกเธอเดินทางมา เป็นอย่างไรลำบากไหม พระผู้พี่ตอบว่าไม่ลำบากเลย ร่มเย็นตลอดทาง พระพุทธเจ้าข้า พระองค์ตรัสถามพระน้องชายแล้วเธอล่ะลำบากไหม พระน้องชายตอบว่า เกล้ากระหม่อมลำบากเหลือเกิน ต้องลุยน้ำ ต้องตกหลุมตกบ่อ ผ้าเปียกปอนหมด พระพุทธเจ้าข้า พระพุทธองค์ตรัสถามต่อไปว่าทำไมเมื่อมาด้วยกันจึงไม่เหมือนกัน คนหนึ่งสบายอีกคนหนึ่งกลับทุกข์ พระภิกษุทั้งสองพี่น้องกราบทูลว่า เกล้ากระหม่อมไม่ทราบดอกพระพุทธเจ้าข้าขอพระองค์โปรดแสดงธรรมให้เกล้ากระผมเข้าใจด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมโปรดพระภิกษุทั้งหลายณที่นั้นว่า ดูกรภิกษุทั้งหลายคนไม่มีกิเลสตัณหาไม่ได้อุ้มกิเลสมา ย่อมเป็นคนเบาเหยียบน้ำก็ไม่เปียกเดินก็สบายไม่ทุกกาย ส่วนคนที่มีกิเลสหยาบตัณหามากมายจนไม่มีโกดังที่จะเก็บใส่เอาไว้ที่ไหนก็เต็ม คนนั้นเป็นคนหนักเหยียบน้ำก็เปียกเดินไปก็จมแสนลำบากน้ำเกือบจะท่วมตาย ดูกรภิกษุทั้งหลายภิกษุพี่หรือภิกษุน้อง ใครฟูใครจม พระภิกษุสาวกกราบทูลว่า พวกข้าพระองค์ทราบแล้ว พระพุทธองค์ตรัสต่อไปว่าปัญหาที่พวกเธอตกลงไม่ได้นั้น ทราบแล้วหรือยังคนเรียนแต่ไม่ปฏิบัติในพระธรรมวินัย กับคนเรียนสมถวิปัสสนาปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด จนกำจัดอวิชชาออกจากดวงใจแล้วดวงใจก็ใสสะอาด พี่เก่งหรือน้องเก่ง พี่ฟูหรือพี่จมน้องฟูหรือน้องจม ด้วยนิทานอุทาหรณ์ข้างต้น หลวงปู่ขาวท่านจึงเรียนด้านปริยัติพอเป็นพื้นฐานแล้วก็มุ่งปฏิบัติสมถวิปัสสนา เพื่อลดละกิเลสพาจิตไปสู่ความหลุดพ้น ดังนั้นท่านจึงยอมขัดคำสั่งสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ดังกล่าวแล้วซึ่งสมเด็จท่านเข้าใจจึงยอมตาม